เอาแปรงขัดแล้วมันขัดไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเลยนะทำไงก็ไม่ออก
อืม
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีวิธี แก้ไขเกี่ยวกับห้องน้ำที่เราล้างไม่ออกล้างมาหลายยี่ห้อแล้วน้ำยาล้างห้องน้ำขัดยังไงก็ไม่ออกวันนี้ผมมีวิธี มาแนะนำ ใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อย มาครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับนี่ครับดูสภาพตอนยังไม่ได้ขัด อันนี้ผมเอาน้ำยาล้างห้องน้ำ หลายยี่ห้อแล้วลองยังไงก็ไม่ออกมันเป็นคราบที่ น้ำประปาหมู่บ้านที่เขาไม่ได้บำบัด แล้วทีนี้มันเป็นคราบหินปูนคราบพักอะไรต่างๆเหมือนเราแปรงฟันทุกวันก็ทำไมถึงยังมีคราบหินปูนเหมือนกันครับ ทีนี้ ผมจะใช้อันนี้ครับ กระดาษทราย เบอร์พัน แผ่นนี้ผมซื้อมา ซ่อมจักรมาซ่อมอะไรจักร ได้ตัดใช้ไปแล้วแผ่นละ10 บาท เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัด ใช้ไม่เยอะก็จะใช้ประมาณ ตีเป็นเงินก็ประมาณ2 บาท เดี๋ยวเราต้องใส่ถุงมือด้วยครับ ให้ใช้เป็นเบอร์พันนะครับเบอร์พัน ถึง1,500ให้มันละเอียดเข้าไว้นะครับเดี๋ยวโถสุขภัณฑ์เราจะเป็นลาย เดี๋ยวเราจะ ตัดแค่ประมาณ มือเราจับได้ไม่ต้องเยอะ เอาน้ำหล่อเลี้ยงไปก่อน นะ เสร็จแล้วเราก็ ขัดเลย ไม่ได้ออกแรงเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกแรงเลยแหละ นะคราบเหลืองๆออกมาเต็มเลย
เอาแปรงขัดแล้วมันขัดไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเลยนะทำไงก็ไม่ออก
อืม
โซดาไฟยังไม่ออกเลย เนี่ยมันเป็นคราบหินปูนคราบ น้ำเนี่ย บางคนอาจทำไม่ได้นะแบบนี้ เดี๋ยวผมทำได้ใส่ถุงมือแล้วมัน ห้องน้ำบ้านเราเองเนาะมันไม่ได้เหมือน ห้องน้ำ สาธารณะ ส่วนมากมันจะเหลืองตรงนี้แหละ ตรงที่เรากดน้ำลงนี่แหละ
ตรงน้ำไหลลงมา เพราะน้ำมันเป็นคราบโคลนไง ไม่ใช่เราไม่ทำความสะอาดนะคะเนี่ย <laughs> เราทำตลอดแต่มันไม่ออก
แล้วเราก็กดน้ำออกดูด้วยว่า เราจะ เหลือตรงไหนที่เรายังขัดไม่ทั่ว เนี่ย เริ่มใสปิ๊กนะใสปิ้ง ไอเป็นจุดๆเนี่ย มันเป็น อันนี้เป็นโถที่ น่าจะเกรดไม่ค่อยดีอะ ว่าราคาถูก
มันขัดไม่ออกใช่ไหม มันเป็น
มันมาตั้งแต่ ของนั่นเขาแล้ว มันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อ๋อ มันตกเกรด
ใช่ของตกเกรด
เราเลยซื้อของได้ในราคาที่ถูก
ก็เป็นไงบ้างครับ เพื่อนๆที่บ้านไหนมีปัญหาแบบนี้ก็ เอาไปทำตามดูได้ครับ ไม่เป็นอันตรายอะไร ไม่กัดมือด้วยครับ ไม่มี สารอะไรกัดมือเราได้ แต่ต้องใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าไปในซอกเล็บเรา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ